สวัสดีครับ บ่าว ต.จ.ว. เบิ่งลำไยเนาะครับ บ้านสวนเหมือนเดิมครับ ตัดหญ้า อาหารปลาดุก ลำไยก็จะได้กินแล้วครับ ลำไยเริ่มสิสุกละ เต็มต้นแล้วครับลำไย เป็นบ่อปลาดุกเนาะ น้ำก็เป็นสี ลำไยครับ จบ บ้านสวนเหมือนเดิม ตัดหญ้า เครื่องปั่นไฟเนาะ เครื่องปั่นไฟ เกิดเตรียม เกิดไฟดับไฟหยังหน้าฝน ลำไย ลำไยใกล้สุกแล้ว ลำไยอยู่ข้างเฮือนนะครับ ต้นข้างเฮือน ข้างบ้าน โอ้ ดกครับ ลำไย อันนี้ก็ไฟเปิดไว้ให้แมงเม่าตกลงมาให้ปลากินนะครับ จบ โอ้ นกเขา จบ นายตาหนู มาดีกัน ได้จ้ะ ได้จ้ะ จ้ะ <laughs> อะไรตาหนู ดูไงล่ะครับ เต็มสาเลยครับปลาดุก เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนน้ำแล้วครับ เปลี่ยนอาหารเม็ดใหญ่แล้วก็เปลี่ยนน้ำ <laughs> หอมอาหารปลา <laughs> ยิ้มมา ยิ้มกันตัวอ่ะ <laughs> ใส่เข้าไปน้ำ ปลาดุกก็พอกินแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวขุดบ่อเพิ่มอีกครับ มันเดี๋ยวหมูมาเลี้ยงน้ำ นกหยังตู ลูกหลายครับพี่น้อง เบิ่งป่าแล้วพาไปเบิ่งลำไยบ้าน ให้ดัง ดังยิ้มกัน ให้ดังดัง ดังดัง สาวตูบ สาวมาหาอยู่บ้าน ให้ดังดัง ดังดังดัง <laughs> ยิ้ม ดังยิ้ม มันดิ้นออกข้าง โอ้ยต้องฮ้อนคักเนาะตูบ สาวมาหา เฮียน มันอาบน้ำ เรื่องนกหยังตูบ ลำไย เต็มต้นครับ มาชมลำไยกัน ทอดตากฝน ชมลำไย อีกประมาณ15มื้อครับ15หรือ20มื้อก็ได้เก็บแล้วลำไย เสียงนกกะเว้าครับ นกกะเว้าฮ้อง ไปเบิ่ง ครับลำไย มันสิว่าเบิ่งแต่ต้นนั้นต้นนี้เลยพาเบิ่งอ้อมหมดเลย เห็นยัง ผู้สาวมาหาผู้สาวมาเล่นน้ำ ไปเบิ่งห่าน ไปเบิ่งห่านกับเป็ด ครับลำไย หนักหน่วยมันย่อนลงหมดแล้วครับต้นลำไย หนักหน่วยมัน ห่านเล่นน้ำกับไก่อยู่นำกัน ห่านกับเป็ดอยู่นำกัน อ๋อปีกออกแล้ว ไงหัวติดหลังคาแล้วห่านสูงแล้วสิได้ยับ กงขึ้นอีก ห่านกับเป็ดอยู่นำกัน กองไม้นะครับสิมาเฮ็ดคอกหมูคอกเป็ดคอกห่านตูบอยู่เรื่อง มีไม้ค้ำ ในต้นมันก็มีหลายครับ อีก20มื้อ 20มื้อก็ได้เก็บ ย่อนลงหมดละ ย่อนขวางทาง อันนี้ต้นส้มเขียวหวานครับนี่ ที่ปลูกไว้ได้ ปีหนึ่งเนาะ ส้มเขียวหวาน เริ่มสิเป็นเนื้อเป็นนวลเริ่มอีก20มื้อก็สุก แล้ว เราจะกินลำไยก็สั่งมาครับ ปีนี้สงสัยสิได้ขายส่ง ออนไลน์กัน สิได้ขายส่งออนไลน์กันนะครับปีนี้ ไปเบิ่งหม่องที่สิว่าสิขุดบ่อปลาเพิ่มครับ เพราะว่าเลี้ยงปลามันแค่3 เดือน 3 เดือนกว่าครับ ตรงนี้ครับต้นลำไยนี่ ตรงนี้แหละครับว่าจะขุดบ่อปลาเพิ่ม นี่ต้น ฝรั่งมักซิดา กล้วยก็ออกแล้ว ปีว่าในตัดในเขี้ยหนึ่งเนาะ ฝนก็ตกมาละมืด ขุดสานี่ครับ ขุดแบบน้อยใหญ่ยาวเลยนี่ ต้นลำไยอยู่นี่มันงามบางหลายมันล่มครับ ปลูกไว้ล่ม เอาเงาะมาปลูกแทนมันเงาะมันซาทีนี้สิได้ขุดเป็นบ่อปลา จะขุดเป็นบ่อปลาแล้วปลาดุกมาลง ปลาดุก บ่อหนึ่งปลานิลบ่อหนึ่ง ครับลงลำไยพุ่มลำไยครับพุ่มใหญ่เด้นี่ พุ่มหนึ่งก็ประมาณ 8-9 เมตรครับต้นหนึ่งแต่บ่ให้มันสูงเกิน8 เมตรหรือ9 เมตรคือกันครับ ความสูงของต้นลำไยนี่ระหว่างพุ่มห่างถ้าพุ่มมันห่าง9 เมตรก็ให้มันสูง9 เมตร ถ้ามันห่าง8 เมตรก็ให้มันสูง8 เมตร ครับ ต้นลำไย อันนี้ก็หลุมขยะที่ได้ถมอยู่ครับ โคมากัน หลุมขยะขยะมาจากในบ้านนะโอ้ไฟลวกลำไยตอนนี้ ลำไยหล่นโอ้ นี่เหยียบแก้วได้ดังลงไปยังจะเหยียบแก้ว ม่วงเต็มย่อนลงครับม่วงอะไฟใหม่ไฟลวกเผา ขยะ เพราะนั่นก็รุ่นน้อยครับนะ รุ่นนั้นก็กำลัง ซ้ำไม้ขีดไฟเนาะครับ รุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้ซ้ำไม้ขีดไฟ นี่ลำไยได้ปี2 ปีครับ2-3 ปีนี่ลำไยต้น หนึ่งต้น สองต้นแล้วต้นนั้นใหญ่กว่าเขาแล้วมันเลยล้มอยู่ข้าง ห้องนะ เลี้ยงปลานี่3 เดือน 3 เดือนครึ่งเนาะได้ขายลำไยนี่7 เดือน ปีละสองเทื่อเลี้ยงปลาได้ปีละสาม สี่เทื่อ เลี้ยงปลาสุดหนึ่งอย่างช้าก็สามเทื่อเนาะ ใหญ่คักครับ เพียงแอวพู้นน่ะ เล่นอย่างเดียว หมู่จักกัดจักหยัง มีแต่เขากัดเจ้าของครับ นี่ก็ ชุดนี้ครับโอ้ยหล่น ชุดนี้ก็1 กิโลนี่ เป็นละกิโลหนึ่ง จ้างทีมงาน ทีมงานว่างงานก็มีเป็นบางคนมันหลายแล้วเลยให้เขามาตัดหญ้าให้แล้วก็ให้ปันเงินเขา เพราะว่าเขาบ่ได้ไปเฮ็ดงาน บางคนก็ตกงานเนาะเขามาเล่นนำก็เลย ให้เขา ต้องการเงิน ก็เลยให้เขามา เฮ็ดงานให้แล้วก็ปันเงินเขาเนาะ เจ้าของก็บ่มีคือกันล่ะครับแต่ว่าก็ แบ่งปันเขาก็เราก็ สิให้เขาซื่อๆมันก็ เราก็บ่มีคือกันเราก็ต้องเลยได้ใช้งานเขาเนาะ บ่แม่นว่าเจ้าของบ่ตัดเดะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเจ้าของตัดเองก็ได้ เจ้าของตัดเองก็ได้แต่มัน บัดนี้ทีมงาน เขาตกงานเขาบ่มีงานเฮ็ดเขาอยากได้เงิน ไปใช้ ก็เลยว่าถ้าอยากได้เงินก็ไปตัดหญ้าให้เขาก็เลยมาตัดเนาะ จริงๆแล้วมันก็บ่หลายดอกครับหญ้ามันเกิดห่างๆ ได้ก็ไปนำเนาะตูบ หนักหน่วยมันครับงานี่ดำลงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นดอกมันสิตั้งขึ้นจั่งซี้ครับมันสิตั้งขึ้นเนาะ มันก็สิตั้งขึ้น หน่วยน้อยๆบาดมันใหญ่มากเลยหนักลงหนักลงมันต้องมาเปลี่ยนเป็นดำลงสิเนาะครับ เริ่มหนักหน่วยมัน ให้ดังๆ สาวตูบ มีท้องครับ ผู้สาวตูบก็มีท้อง มาอยู่เฝ้าสวนให้ จักหน่อยก็สิออกลูก ข้างในพุ้น ตัดพุ้น หนักหน่วยมัน มีไม้ค้ำ หนักหน่วยมัน ไม้ค้ำก็บ่มีครับ ไม้ไผ่ ทางนี้ไม้ไผ่ก็ได้ซื้อ โอ้ย ได้มาค้ำขึ้นหมดแล้วครับเนี่ย มันงาม มันดอมลง มันหนักหน่วยมันน่ะ มันหนักหน่วยมัน ไก่ก็ย่างนำก้น หมาก็ย่างนำก้น ไก่ก็ย่างนำก้น หมาก็ย่างนำก้น ไก่ก็ขังไว้ขายนำก็มีครับ เขาจองไว้หลาย บรรยากาศบ้านสวนครับ มืดมาละพี่น้อง ก็ตกเด้อก็บ่ตก ไก่ขังไว้ขาย เจ้าจองไว้ บ่าว ตจว. พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม